สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดกันนะคะ ส่วนผสมเรามีผงปรุงรสค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นละเอียดนะคะ แล้วก็น่องไก่ค่ะ เราไปผสมกันเลย วันนี้เราใช้น่องไก่ประมาณ6น่องนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสเราใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี้เราใช้สูตรหมักและทอดเลยนะคะ ไม่ต้องหมักนานเนาะ แล้วก็พริกป่นละเอียดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเผ็ด เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกจนกว่าตัวผงปรุงรสแล้วก็ตัวพริกป่นละเอียดมันจะละลายนะคะ ให้มันเข้ากับเนื้อไก่นะคะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ลงทอดกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็นำไก่ที่เราหมักไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ ก็ค่อยๆทอดนะคะ จนกว่าจะเหลืองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนทอด อันนี้ที่เราทอดเราใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนข้างอ่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น่องไก่นะคะ สุกเหลืองทั่วกันนะคะ ทอดไปจนกว่าน่องไก่เราจะเหลืองนะคะ ค่อยๆทอดนะคะ เราจะได้ไม่ไหม้นะคะ ค่อยๆคนกลับมันเรื่อยๆนะคะ เราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ตัวไก่เราเหลืองทั่วกันนะคะ ทั้งน่องนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน่องไก่เราจะไหม้นะคะ แล้วก็ข้างในไม่สุกเนาะ เราค่อยๆทอดด้วยไฟกลางนะคะ ค่อนข้างไปทางอ่อนก็จะดีนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูตอนน่องไก่เหลืองกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอน่องไก่เราเริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมคะ เราต้องคนบ่อยๆนะคะ เคล็ดลับของเราในการทอดไก่ก็คือเราต้องค่อยๆคนเขาบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ น่องไก่เขาจะได้เหลืองทั่วกันนะคะ จะได้ไม่ดำส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ใช้ต้องท่วมตัวน่องไก่อ่ะ อาจจะต้องใช้เยอะนิดนึง แต่รับรองทอดออกมาไม่อมน้ำมันแน่นอนค่ะ แล้วก็พอน่องไก่เริ่มเหลืองได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะตักไก่ขึ้นมานะคะ เราทำการเร่งไฟค่ะ ให้เป็นไฟแรงนะคะ แต่ขั้นตอนนี้คือต้อง หมั่นกลับบ่อยๆนะคะ คนบ่อยๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เราน่องไก่เราได้ที่แล้วนะคะ เหลืองได้ที่แล้ว เราก็เร่งไฟแรงเลยนะคะ เปิดเป็นไฟแรงเลยเนาะ แล้วตอนนี้เราก็คนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่ให้น้ำมันมันร้อนแล้วก็ อยู่ท่วมตัวไก่นะคะ ตัวชิ้นไก่ของเรานะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องคนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ไก่มันไหม้เนาะ แล้วก็สีสวยเสมอกันนะคะ โอเคค่ะนี่ได้ที่แล้วนะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ สีสวยแล้วนะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปจัดจานกันเลย นี่ค่ะน่องไก่ที่เราพักสะเด็ดน้ำมันไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่จานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเนื้อไก่ หนังไก่ กรอบแห้งไม่อมน้ำมันเห็นไหมคะ อันนี้เราก็ไปกินกันได้เลย นี่ค่ะน่องไก่ที่เราพักสะเด็ดน้ำมันไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่จานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเนื้อไก่ หนังไก่ กรอบแห้งไม่อมน้ำมันเห็นไหมคะ อันนี้เราก็ไปกินกันได้เลย นี่ค่ะน่องไก่ที่เราสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่จาน เราไปกินกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่อมน้ำมันเลยนะคะ เนื้อไก่ก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่ แล้วก็ตัว ของ หนังก็ กรอบ ไม่อมน้ำมันเลยนะคะ กรอบอร่อยจังเลย ลองไปทำกินนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ